คะ เอาไหม
ลูกอยากกิน
เอาอยู่ค่ะ จ้ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะจ่ายอ่ะถ่ายกันก่อนเขาจะไปถ่ายอะไรกันไม่รู้เขาจะลง แล้วก็จะจ่ายของพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
อ๋อได้ครับผม
นะคะทั้งหมดมันเท่าไหร่คะ
1,550 บาท ไม่มีครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยว มันต้องแฟลช
เสียวหลุด
จะถ่ายหน้าพี่หรือถ่ายวิว
โอ้ไม่เห็นเลยเลยมีแต่หมอก
ไหน ถ่ายดิพี่รู้มุม เอ้า
ไม่เห็นเลย
อ้วนเปิดปิดแฟลชดิ
ไม่เปิด
ปิดแฟลชดู
หันหน้ามาสิพี่น้อง
ไหนปิดแฟลชดิใช่ยังขอดู
ไม่ตะกอน มันจะพัง โอ้ยลมโคตรเย็นเลย
ลมเย็นมากอ่ะ
เสื้อปิวเลย
จันก็มาเลย
เฮ้ยเห็นแล้วก็ถ่ายแล้ว
พระจันทร์ก็มาแล้วนะแม่ ดูแม่กับพ่อดิ ดูแม่กับพ่อดิ ได้แล้วเนี่ย เอาเลย มันมืดอ่ะกล้องเรามันไม่ดี ดูแม่กับพ่อ
ว้าว เฮ้ยอย่ามา
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เขาถ่ายให้เรา
ไม่ได้ถ่ายถ่ายวิดีโอ
เอาไปลงคลิปเอาไปลงคลิป
ตอนนี้เราอยู่กันที่เชียงใหม่นะคะเอ้ยเชียงรายสิเชียงราย เมื่อกี้เพิ่งไปกินข้าวกันมาตรงนู้น นู่นเลย ที่เชียงรายนะคะก็จะมีภูชีเดือดภูชีฟ้าแล้วก็ภูชีดาว ตอนนี้ที่พักเราอยู่ที่ภูชี เดือดอันนั้นบ้านเราเองเฮ้ยที่พักเรา
เออ ดีดีเอาเขาจะถ่ายแล้ว พ่อถ่ายแล้วพ่อหนู
ผมเริ่มเย็นแล้ว
เนี่ย ไร่ชีดาวภูชีเดือด เริ่มหนาวแล้วเริ่มหนาว
เดี๋ยวไปเอาเสื้อมาดิเสื้อหนาวอีก
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวพี่ไปเอาให้
มันเย็นดี
มาใครจะถ่ายกับพ่อมาเลยตรงนี้สวยนะนี่พ่อไปอยู่ตรงนั้นไหม พ่อถ่ายให้น้องหน่อยถ่ายกับลูก
เขาตั้งใช่ไหมตั้งใช่ไหม
ตั้งหรือนอนก็นอนก็ได้พ่อ
เราเอาทั้งคู่เหรอ มันจะไม่เห็นหน้ามันมืดย้อนแสง
มันไม่มีหักใช่ไหม
ใส่เสื้ออยู่ใช่ไหม
ก็เห็นมันออกมาว่ามาอ้วนมา
เอ้าลองถ่ายคลิป ไปก็ได้
ถ่ายแค่ครึ่งตัว
เอาแสงนิดนึงพระอาทิตย์รับนิดนึง
เอานอนก็ได้นะพ่อ
หนึ่งสอง สาม อ้าวนิดนึง หนึ่งสอง
ซ้ำ
อ่ะอ้วนถ่ายคลิปอยู่อ่ะ
หนึ่งสอง
เอ้า ถ่ายแม่เดี่ยวไหมล่ะ
ถ่ายอ้วนเดี๋ยวก็เนี่ย แม่เดี๋ยวแล้วแม่น่าจะคว่ำเลย
เย็นเย็น
เย็นนะ ไม่มืดหรอกห้อง
อันนี้ถ่ายแบบ โดยไม่ได้ตั้งใจ
เออ
ไม่เห็นว่าจันทร์นะ
เอ๊ะดูกล้องแม่โอ้ทำไมพ่อถ่ายเบลอ อุ้ยหมอก
มองมั่ง น้องถ่ายน้องยังนี่เลยมีปัญหาเรื่องแสงเลย
พ่อถ่ายกับลูกไหม
แงะ โอเค
มามามานั่งตักพ่อดี
ตัก แงะ
ดำปีแน่เลยพ่อ
หนึ่งสอง เออน่ารักน่ารักน่ารัก
เริ่มหนาวแล้ว
หนาวเหรอ แม่ไม่ค่อยหนาว
พี่ตั้นไปเอาเสื้อมา
พ่อถ่ายเดียวไหม หรือว่าจะถ่ายเดียวไหมแม่ถ่ายให้กล้องแม่นะเอาป่ะหรือพ่อจะถ่ายเดียว
อ้าว พ่อไม่ได้นั่นแหละผมตรงนี้มัน
พ่อก็ทำแบบ ทำเป็นมือปัดปิดเอาไว้
ละ
น้องหนูให้น้องหนู
เอามืออย่างนี้เออ
หล่อด
มียืนขาเดียวด้วย
ีเฮ้ยมีคนเอาเสื้อมาละ
เอางี้ เอางี้
อากาศตอนกลางคืนมันก็จะหนาวมากเลยนะคะ
อีกนิดนึง
เขาจะเปิดไฟกันละ
โอ้
เราจะอยู่ที่เชียงราย2 วัน
เสื้อใคร
วันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์
เอ้ยอ้วนหนาวป่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
แม่อุ่นจะตาย
หนาวไหมฟ้า
โอ้ลมเย็นลมเย็น
ใส่ไหม
ได้เลยพ่อใส่เลยน้องไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
เอาไปถ่ายได้ไงสี่คนเหรอเอาสี่คนก็ขึ้นไปดิ
สี่คนเลยเหรอ
เอาก็สี่คนดิ
สี่คนสี่คนสี่คน
เขาจะไปทำ
มาเดี๋ยวพ่อ
อะไรไง
มาเร็วเรามาเข้ากล้องเร็ว
ต้องให้เห็น
พระอาทิตย์กำลังจะตกเลย
โอ้ย
โห ไม้ยังไม่หัก
น้อง
นี่ต้องยืนแล้วใช่ไหม
เอ้ย
มาปั้น
เสียวไม้หล่น
น้องมาแล้ว
น้องเร็ว
โอ้ยไม่เห็นอะไร
เอากดเร็วใครกดชัตเตอร์
อ้วนก้มหัวผมเอง
ไม่ได้แล้ว
ไม่
ไม่ทันแล้ว
กดไม้เอาน้อง
เอาเร็วๆเอาเร็วๆอย่างเงี้ยนะ
เอากดแล้ว
เดี๋ยวแม่จับให้
กดชัตเตอร์ดิ
จังหวัดเลย
อ้าว
เห็นได้หน่อย มันมีเรื่องที่เราพลาดอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหัวพ่อเหม่งกว่า
ต้องขวดมา เอามาเร็ว
เราจับเนาะ
แต่มันมืดแล้วถ่ายมายังดูดีอยู่เนาะ
กล้องดี
ช่วย ไรชีดาว
ว่าพ่อให้พ่อถ่ายให้มา
โอเคเราจะไล่ถ่ายเรื่อยๆแล้วกันนะ ก็คือตามที่ทุกคนรู้นะเขาหยุดปิดวันปิยมหาราช วันศุกร์เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่5นะ เสาร์อาทิตย์เราก็หยุดเราจะกลับวันเสาร์นะพรุ่งนี้เราก็นอนงงๆอีกวันหนึ่ง ขออภัยในความแสงสว่างไม่มีแล้วกัน ก็สถานที่นี้ภูชีเดือนนั้นและพวกเนี้ย เป็นสถานที่ใหม่ของชาวเขา ผู้ชาวม้ง ง่ายๆอันนี้ ก๊อกน้ำ สถานที่เปิดใหม่นะ คือเขาเป็นหมู่บ้านช่วยกัน ตอนนี้เขาจะทำเก้าอี้นะ ก็เราติดตามกันใหม่ พืชผักสวนครัวก็จะมีเต็มเลย อย่างที่นี่ใช้เหมือนเศรษฐกิจพอเพียงอะเนาะ ก็มีเด็กชาวเขาด้วยนะ เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูแล้วกัน คือตอนมาเนี่ยเราเวียนหัวมาก ไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะ น้องถ่ายวิดีโอนะ พ่อต้องถ่ายวิดีโอนะพ่อ ต้องถ่ายวิดีโอพ่อ
เหรอ
ไม่เห็นอะไรเลยพ่อ
นะ
เราต้องถ่ายรูปพ่อ
อ๋อต้องถ่ายรูป
ตอนนี้ลมเย็นมากเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมา พรุ่งนี้เช้าถ่ายมันจะ
สวยพรุ่งนี้เราจะต้องตื่นแต่เช้าไปดูทะเลหมอกเนาะ อันนี้เราอยู่ภูชีเดือนใช่ไหมพ่อ
ตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นด้านนี้มันจะ
พรุ่งนี้ดูดีก็ปั้นขึ้น
แจ่มนี่แหละ
เดี๋ยววันนี้แม่จะมาดูดาวแล้วนี่มาเปล่า
ดูกินหมูกระทะด้วยเย่
จะพระอาทิตย์ขึ้นด้านนี้ก็จะ
เนี่ย
เห็นแสง
หนาวหนาวหนาว ที่นี่คนเขาใจดีกันนะพูดภาษาอะไรไม่รู้ด้วย นะเขาที่เขาใจดีดี ให้ทุกคนถ้าใครอยากมาที่นี่ก็เชียงรายนะเชียงรายของทางภาคเหนือ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาดูดาวอีกก็กินหมูกระทะ
ไปพักอยู่ชั้น
เดี๋ยวเราจะมากินหมูกระทะกันอีกใช่ไหม
ใช่
แต่ ไอ้สุชาตินี่เขา มีการมา
งอภาพนี้อย่างเท่มองดูพระจันทร์
หมอกมาเยอะมากอ่ะดูดิ
ใช่แล้วในกล้องไม่เห็น ด้านล่างสวยจริง
โอ้ตรงนี้เห็นวิวทั้งหมดเลย
อ้วนหนาวอ่ะอ้วนจะถ่ายพาโนรามา
คืออะไร
เอาไปเอามานี่ไม่ถึงแค่นี้ ไปทำไปยัง
มีรหัสไหม
เดี๋ยวน้องเข้าไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวพาไปทัวร์ห้องแล้วกันเนาะ ทัวร์ห้องพัก เห็นหมอกไหม หมอกชัดมาก